สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับลุงของน้องชมพู่นะครับเปิดเผยว่าหลังจากคลิปเสียงถูกเผยแพร่นะครับแล้วตำรวจเข้าไปสอบปากคำคุณธนกฤตเพิ่มเติมนั้นส่วนตัวมองว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคุณธนกฤตนั้นเป็นคนพูดตรงพูดจริงและข้อมูลมีความน่าเชื่อถือว่าคนบางคนในกลุ่มที่เป็นพยานของพ่อน้องชมพู่นั้น เพราะมีเวลาจากมือถือรวมถึงสิ่งที่ยังจับต้องได้แต่ในทางกลับกันคนบางคนมีแค่การคาดการณ์ตำรวจจึงเลือกสอบเฉพาะคนที่น่าเชื่อถือผมเชื่อว่าตำรวจรู้ว่า ควรเชื่อข้อมูลจากใครถ้าเป็นผมนะผมจะให้น้ำหนักกับทางธนกฤตมากกว่า ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับอาจจะปฏิเสธเรื่องของคลิปเสียงว่าถูก อัดหรือไม่เป็นความจริง หรือแม้กระทั่งว่าการตอบไปทั้งหมดนั้นเพราะความรำคาญตนมองว่า อยากให้เจ้าตัวนั้นออกมาชี้แจงเองควรออกมารับผิดชอบต่อคำพูดตัวเอง พูดถึงคนอื่นพาดพิงไปหลายคนควรออกมารับผิดชอบ ไม่ใช่ออกมาแก้ตัว เรื่องคลิปลุงพลยอมรับว่าอาจกระทบกับคนบางคน ดังนั้นคนที่ถูกพาดพิงกล่าวถึงก็ควรออกมาชี้แจงเอง เพราะตนนั้นพูดมาตลอดคนกกอกควรออกมาปกป้องออกมาช่วยกันไม่ใช่มัวแต่เอาตัวรอด และไม่มีใครพูดอะไรจนถึงวันนี้กล้าพูดหลายเรื่องแต่อาจจะสายเกินไปเพราะตำรวจ ไม่ให้น้ำหนัก ส่วนตัวยอมรับว่าห่วงความรู้สึกของพ่อแม่น้องชมพู่เพราะก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันผ่านอะไรมาด้วยกันส่วนทางผู้ใหญ่บ้านนั้น ให้ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่พูดออกมา ส่วนเรื่องที่หมอปลาและสองทนายจะเดินทางมามีวัตถุประสงค์เพื่อจะมอบคลิปเต็ม1ชั่วโมงที่มีการสนทนาไปมอบให้กับตำรวจเพื่อผลคืบหน้าทางคดีซึ่งไม่ใช่แค่คลิปแค่13นาทีและเทปนี้ก็เป็นความยาวเต็มไม่มีการคัดหรือตัดต่อลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้นะครับ คนแรกบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านนึกถึงเงินรางวัลนำจับ 500,000 บาทสิคะคนถัดมานะครับบอกว่าผู้ใหญ่บ้านทำไมปกป้องคนร้าย คุณเป็นข้าราชการควรให้ความร่วมมือไม่ใช่กลัวอะไรก็ไม่รู้ คนถัดมานะครับบอกว่า พ่อรู้ได้ไงว่าใกล้จุดพบศพ ในเมื่อไม่ได้ขึ้นไปรับศพคนถัดมานะครับบอกว่าขอฟังคลิปเสียงเครื่องเก่าของสาวิตรีค่ะเหมือนหวย30ล้านน่ะดูสิมันจะมาแก้ตัวยังไงรอดูค่ะคนถัดมานะครับบอกว่า บอกว่ารำคาญแต่พูดเป็นชั่วโมงเลยนะ ต่อไปน่ะจะเชื่อถืออะไรได้บ้างดีแล้วที่หมอปลาและช่องอัมรินทร์น่ะช่วยทำข่าวทุกวันไม่งั้นเรื่องเงียบแน่ๆคนธรรมนะครับบอกว่า สรุปแล้วอยู่ปริ้นปล้อนเพื่อจะพากันรุมกินเลี้ยงหมอปลาอีกคนหรือไงคนธรรมนะครับบอกว่ากี่เดือนแล้วคนธรรมนะครับบอกว่ากกอกเดอะซีรีส์จริงๆจริงๆคนธรรมนะครับบอกว่าผู้ใหญ่บอกโกหกเพราะรำคาญและจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่ผู้ใหญ่พูดความจริงคนธรรมนะครับบอกว่า พวกใครพวกมันชาวบ้านยังรู้อะไรเยอะกับคดีเพียงแต่ชาวบ้านยังกลัวอิทธิพลของใครสักคนเลยไม่กล้าออกมาพูดความจริง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับของลุงพลและคดีน้องชมพู่นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นป้าของน้องชมพู่นะครับเปิดเผยว่าตนได้ติดตามคลิปเสียงที่ถูกเผยแพร่ออกมานะครับซึ่งน้ำหนักเอ็นเอียงไปฝั่งของพ่อแม่น้องชมพู่นะครับซึ่งตนในฐานะพี่สาวก็รู้สึกเป็นห่วงน้องสาวเพราะก็ยังเป็นคนในครอบครัวด้วยกันแต่ที่ผ่านมานั้นตนกับลุงก็เคยตกอยู่ในสถานะดังกล่าวมาแล้วนะครับเจอกับปัญหาที่รุมเร้าแม้กระทั่งแรงกดดันที่เกิดขึ้นนะครับแต่ตนกับลุงพลก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ ดังนั้นสิ่งที่ตนจะฝากบอกน้องสาวในตอนนี้คืออยากให้ออกมาพูดความจริงออกมาอธิบายออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะการออกมาพูดอาจจะทำให้หลายฝ่ายเข้าใจมากยิ่งขึ้นรวมถึงก็จะต้องสู้และผ่านกับจุดนั้นไปให้ได้และคนเรานั้น รู้อยู่แก่ใจต่อการกระทำที่เกิดขึ้นทั้งหมด ว่าใครทำอะไรบ้างดังนั้นก็อยากจะฝากให้น้องสู้เพราะยังถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันขณะเดียวกันกรณีเรื่องการแอบขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟเพื่อค้นหาลูกสาวเพียงลำพังนั้นตนทราบจากแม่คือนางสมควรและน้าต่ายในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ตนเดินทางไปที่บ้านช่วงเช้าเพื่อจะชักชวนให้ไปหาร่างทรงพร้อมกันเพื่อให้มีการทำนายเกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องชมพู่แต่ทาง ยายสมควรนะครับบอกว่านุชยังไม่กลับมาไปหาลูกบนเขาดังนั้นทุกอย่างก็คือเรื่องจริงอยู่ที่ว่าน้องสาวจะรับความจริงได้มากน้อยเพียงใดแล้วหลังจากที่ถูกตั้งข้อสังเกตหรือเจอแรงกดดันก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองโดยการออกมาชี้แจงด้วยตัวเองเท่านั้นจากนั้นทีมข่าวได้เดินทางไปเจอกับนางแดงนามสมมุติ แม่ของเด็กแก๊งจำปาซึ่งก่อนหน้านั้นเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวยืนยันว่าพ่อแม่น้องชมพู่เคยขึ้นไปหาลูกเพียงลำพัง ที่เขาเหล็กไฟในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ตอนประมาณ ตีหนึ่ง วันนี้ทีมข่าวได้เดินทางย้อนกลับไปเจอนางแดงอีกครั้งหนึ่งซึ่งเจ้าตัวนะยังคงยืนยันกับทีมข่าวว่า ตนทราบข้อมูลจากยายสมควรพูดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ช่วงสายว่าพ่อแม่น้องชมพู่นั้นยังไม่กลับลงมาหลังจากไปตามหา น้องชมพู่เพียงลำพัง ซึ่งเรื่องนี้คือเรื่องจริงตามที่ผู้ใหญ่ออกมาเปิดเผยและ หลังกลับลงมาจากภูเหล็กไฟนั้นตนก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ร้องไห้จริงหรือไม่ ตามที่ย่าน้องอาชีพูดเพราะตอนที่สองนั้นคนกลับลงมา ตนก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านน้องชมพู่ ทั้งนี้ตนยืนยันว่าสิ่งที่นายอนามัยพ่อน้องชมพู่ร้องไห้เสียใจหลังเจอศพลูกนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะพ่อน้องชมพู่นั้นพูดขึ้นมาว่าอีกนิดเดียวก็จะไปถึง ถ้าไฟส่องกบ ไม่หมดเสียก่อน คงเจอลูกส่วนเรื่องคลิปทั้งหมดนั้นตนขอไม่แสดงความคิดเห็นเพราะเนื่องจากไม่ทราบเจตนาของสองฝ่าย อย่างไรก็ตามเมื่อสรุปความเห็นนะครับชาวบ้านกกอกเรื่องคลิปเสียงปริศนานะครับ ก็ ค่อนข้างจะมีหลายคนยืนยันว่า พ่อแม่น้องชมพู่นั้นขึ้นเขาจริงนะครับในวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอกอล์ฟนะครับเจ้าของเพจ Facebook คุณหมอสตอรี่วิเคราะห์คลิปเสียงผู้ใหญ่บ้านกับสาวปริศนามองว่า เสียงของผู้ใหญ่บ้านนั้นน้ำเสียงเป็นลักษณะที่ผู้ใหญ่นั้นแสดงถึงรูปร่างที่ใหญ่พอสมควรนะครับเป็นคนเสียงทุ้มเสียงห้าวลักษณะการพูดจังหวะการพูดน้ำเสียงที่ใช้ทำให้วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมได้ว่าเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา เป็นคนที่พูดแบบจริงใจ เป็นคนที่ตอบคำถามอธิบายรายละเอียดได้เรื่อยๆเป็นคนมีเมตตามีคุณธรรม แต่มีบางจังหวะที่พูดคุยแบบลากเสียงบ้าง แต่ก็ไม่ได้ลากเสียงบ่อย ยังสะดวกใจที่จะคุยกับปลายสายอยู่ ในคลิปเสียงความยาวประมาณ 15 นาทีมีการคุยแบบต่อเนื่อง ไม่มีติดขัดอะไรบางครั้งมีการหลุดคำหยาบคายมาบ้างแสดงออกถึงความสนิทกับปลายสายพอสมควรในระดับหนึ่งถึงกับหยอกเล่นกันได้ หมอกรอบนะครับบอกว่า คลิปเสียงนี้นะครับถือเป็นคำพูดที่มีน้ำหนักค่อนข้างน่าเชื่อถือเป็นคำพูดห้วนๆตรงไปตรงมาเป็นคำพูดในลักษณะ บ่งบอกถึงความจริงใจและเชื่อถือได้ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจตาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้นะครับอดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจนครบาลจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลวิเคราะห์คลิปเสียงที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่า ประเด็นที่ผู้ใหญ่บ้านกกอกนั้นออกมาบอกว่าพูดโกหก คงเป็นเพราะกลัวที่จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทและกลัวถูกเรียกให้เป็นพยานถ้าจะหลอกก็คงไม่พูดแบบนี้หรือหากเป็นคนที่ รำคาญก็ต้องพูดตัดบทว่าอย่าโทรมาอีก และตัดสายไปจะดีกว่าแต่นี่คือการพูดเป็นเรื่องเป็นราว การเข้าเครื่องจับเท็จมีผลเรื่องจิตวิทยามาก มีผลต่อจิตวิทยาผู้ต้องสงสัยหรือตัวคนร้ายทำให้ตำรวจรู้ว่าใครพูดจริงใครพูดโกหก มีผลทางแนวทางการสืบสวนของตำรวจมากเพราะมีตัวเลือกแค่ 1-2 คน เราจะรู้เลยว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ หากตำรวจรู้ว่าใครพูดจริงหรือเท็จ หลักทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ส่วนหนึ่งในคดีใหญ่ๆส่วนใหญ่จะทำกันถ้าไม่มีประจักษ์พยานไม่มีพยานแวดล้อมผู้เสียหายถูกฆ่าตายหมดไม่มีผล DNA ก็จะนำผู้ต้องสงสัยทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จ สารวัตรแรมโบ้นะครับบอกว่าเครื่องจับเท็จเป็นทางเลือกสุดท้ายของตำรวจส่วนใหญ่ใช้ในการทำคดีลักทรัพย์ที่มีทรัพย์มูลค่าสูงเครื่องจับเท็จมีความแม่นยำมากถึง 90% ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับคลิปเสียงหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ